บ้านพักวารีพูลวิลล่า นะครับท่านที่ต้องการแบบเป็นส่วนตัว private แบบครอบครัว
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นบ้านพักเหมาะมากนะครับเป็นบ้านพักนะครับ2ชั้นนะครับสไตล์พูลวิลล่าหลังใหญ่เลยนะครับ
ครับผม
ภายนอกตกแต่งโทนสีฟ้าดูสบายตาสบายตานะครับพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวส่วนตัว
ครับผม
นะครับคาราโอเกะห้องครัวนะครับและเตาปิ้งย่าง นะครับตัวนี้มี3หลังด้วยกันนะครับ1หลัง มีอะไรให้ท่านบ้างนะครับตัวนี้สิ่งอำนวยความสะดวกในบ้านนะครับตัวนี้ก็นะครับ1หลังเลยนะครับ1ครอบครัวเต็มๆเลยเนี่ยได้ไม่น่าประมาณ15ท่าน
อ่า อืมครับ
นะครับแต่ถ้าตัวนี้ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละแต่คือท่านอาจจะนอนเบียดกันนิดนึง
อาจารย์ ใช่
อาจจะไม่สะดวกสบายนะครับจะนอนลำบากนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นนะครับ3ห้องนอนใหญ่หรือ4ห้องน้ำ นะครับตัวนี้รองรับใช้บริการได้ถึงประมาณ15ท่านต่อหลังละกันนะครับตัวนี้สระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับแต่งแสงสีไฟสวยงามเลยนะครับ
อืม เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยนะครับห้องคาราโอเกะคอมพิวเตอร์ชุดเสียงบึ้มบึ้มบึ้มดังขนาดนี้เลย
พร้อมตี้เลยทีเดียว
นะครับผมตีตี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มีสมาร์ททีวีแล้วก็ฟรีไวไฟด้วยนะครับห้องโถงใหญ่โซฟารับแขกสบายเลย
ครับ ครับ
นะครับแอร์ทั้งหลัง
ครับ
นะครับทั้งหลังแอร์ทั้งหลังนะครับเน้นเลยทั้งหลังมีตัวเดียว
ครับ
นะครับเปิดกันตัวเดียวเลยทั้งหลัง
ใช่ครับ
นอนพักกัน
จะบ้าเหรอคุณ
เหงื่อออกแล้วเลยเชียวแอร์ทั้งหลังนี่หมายถึงว่าห้องไหนก็มีแอร์
อ่าครับผม
นะครับห้องน้ำยังมีแอร์
ใช่ครับ
นะครับเป็นแอร์กี่พัดกันเอาเองนะครับเป็น
สระว่ายน้ำมีแอร์ด้วยไหมครับ
มีแอร์ครับเย็นสดชื่นหนาวกันเชียวคุณ
ครับผม
นะครับก็มีห้องครัวอุปกรณ์ครบครันนะครับพร้อมเตาปิ้งย่างแล้วก็ที่จอดรถนะครับตัวนี้สำหรับที่จอดรถทุกท่านไม่ต้องห่วงไปครอบครัวก็รถก็ได้มีหลายคันกันอยู่แล้วนะครับบางทีนะครับตัวนี้มีจอดรถจริงๆแล้วบ้านละหนึ่งหลังแหละนะครับแต่จริงๆแล้วมาถึงปุ๊บเนี่ย
ครับ
<coughs> เรามีบริการที่จอดรถให้มากกว่า10คัน
อ่าครับ
นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่ามีทั้งกล้องวงจรเปิด
วงจรปิดครับ
ปิดแล้วมันจะเห็นยังไงล่ะครับต้องกล้องวงจรเปิดนะครับแล้วก็มีบ้านของเจ้าของบ้านพักเนี่ยอยู่ใกล้ๆบริเวณเรียกว่าอุ่นใจหายห่วงก็คือของหมดหรืออะไรหายคุณไปเคาะเรียกเจ้าของพักเลย
อ่าครับผม ครับผม
นะครับไปเรียกได้เลยนะครับตรงนี้
ครับของหายเปิดกล้องผมหน่อยครับพี่
เปิดกล้องให้ผมหน่อยนะครับเพราะเป็นกล้องวงจรเปิดนะครับตัวนี้นะครับ
อ่าครับ
สบายอุ่นใจหายห่วงได้นะครับตัวนี้
ครับผม
บ้านพักวารีพูลวิลล่านะครับตัวนี้อยู่ที่ หัวห
หัวหินสัตหีบ
ินสัตหีบนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถ นะครับเข้าไปดูว่าท่านใดอาจจะภาพเราเอามาน้อยไปหรือเปล่าอยากดูข้างในก็เข้าไปที่เพจของบ้านพักวารีพูลวิลล่าเข้าไปดูเรื่อง
ครับผม
รายละเอียดหน่อยว่า เข้าไปดูรายละเอียดนะครับว่าตรงโจทย์ไหมตอบตรงโจทย์กับครอบครัวไหมไปกันหลายหลายบ้านอย่างนี้สามารถ
ครับ
พักกันได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปดูรูปดูภาพหรือว่าไปดู เรื่องคอมเมนต์เรื่องอะไรต่างๆได้เลย
ได้ครับถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางแอดมินหรือว่า
นะ
inbox เข้ามาสอบถามได้เลย
ได้เลยครับสำหรับ บ้านพักพูลวิลล่าสัตหีบหัวหินวารีพูลวิลล่านะครับสนใจก็เปลี่ยน
อ่า
feel จากโรงแรมเมื่อกี้นะครับก็มีเป็นบ้านพักแบบนี้พูลวิลล่าเราก็มีนะครับเดี๋ยวก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆแหละนะครับเดี๋ยวจะมี
ใช่ ครับผม
รองรับท่านสมาชิกที่อยู่แต่ละจังหวัดด้วยนะครับว่าเผื่อท่านมีพัทยาชลบุรีระนองระยองระยาอะไรก็เดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเข้ามาเป็นสมาชิกของเรานะครับติดตามของเราไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ
ครับ